สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเสี่ยบี้กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาแล้วกลับมาแล้วหลังจากที่ยังเตี้ยมือไหนล่ะเตี้ย
นี่นะเขาเป็นซุปตาร์เลยนั่นก็ได้
โอ
มัน้ตัวโดนแล้วอย่าหาคนมาเว้า
พอเขาดังแล้วเป็นทีเนาะ
เออคนดัง
เรื่องเมาเรื่องหยังน่ะ
เออ
อันเป็นอดีตไปเอามาปรับแก้ไขไป
บ่เป็นอดีตอดีตบ่มีลบล้างได้
ให้มันแก้ไขแม่
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เงาะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะ
แก้บ่ได้ เออ
เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนนะนี่
เออ
ฮะเริ่มมีภูมิฐานขึ้น
อุ้ย
ใส่กางเกงเริ่มใส่แบบมีภูมิฐาน
มาไล่บ่อยากได้ก็ได้
โอ้
มาไล่นะ
เสื้อผ้า
อย่าเอามาให้เถาะจริงๆไหม
ก็
ก็ได้คือเอ้า
เสื้อผ้าก็ฮู้ว่ารู้สึกว่ามี
ไปทำบุญหลังสวยมึง
โอ้ผมเห็นบักหลายโอ้เบิ่งเอาสองดอกแล้วพ่อ
จะฟ้าไป FC จะฟ้าไปเขาปักให้เจ้าแน่
อีหยัง
20 บาท
บ่ต้องไปผมจะทำบุญเองบ่ต้องปักผมทำเลย
ค่ะ
เอาไปเลย100
ปาดอีหลีเนี่ย
เออเอา
เคยเห็นค่ะค่ะสาธุค่ะ
สาธุ เอาบุญผมเฮ็ด
ผมเห็นไว้เรา800แล้วมั้งนี่นักบุญละ
ผมสร้าง เบิ่งครับพี่น้องครับสาดเสือครับมานี่อุ้ยเนี่ยแดดฮ้อนแต่ก็ยากน้ำสาดเนาะมาแล้วครับมาแล้วครับฮะเป็นหยังโอ้แต่เช้าบุญนะโอ้บ่าวตุ้ยนี่คักอีหลีวะโอ้บ่าวตุ้ยเอ้ยพักผ่อนหน่อยเด้อเดี๋ยวจะเป็นลมนะกลับมาแล้วครับ
เมื่อกี้มันเป็น
ครับโอ้ยสนั่นหวั่นไหวไหมอยู่วัดบางปิ้งอ่ะ
วัดบางปิ้งสว่างอยู่กับลูกๆ
เหรอสนั่นหวั่นไหวไหมแม่
แต่ถ้ามันไหวไหนๆมีแต่แนวเดียว
โอ
ต้องมีอั
้
นผู้ชาย
เฮาเราไปหลงทางอยู่ฝั่งลาว
มันเป็นเจพันแล้ว
เฮาไปหลงทางอยู่ฝั่งลาว
เราจะข้ามไปบ่
กว่าสิข้ามมาฮอดอุ้ย
ลงอยู่ไสลงอยู่แถวมุกดาหารเนี่ย
บ่ไปหลงอยู่มุกดาหารกับสวรรณเขตเฮาหลงอยู่พุ่นเนาะ
เวียงจันทน์
หนองคายพุ่นน่ะ
เวียงจันทน์โอ้ไปตั้งแต่เขาไปเล่นวัดไม่ใช่ทุ่งพุ่นน่ะ
บ่นะกับหมู่เจ้าลงพุ่นข่อยก็เลยไปพุ่นเนาะ
โอ้บ่ได้ไปนำ
บ่ได้ไปนำเนาะ
ร้อนครับ น้องค่ายน้องค่าย ร้อนคือยังไงดิ
ไปเยี่ยม
เจอกันเนาะเมื่อกี้ของฝากแน่โอ้ 26บ้านท่าม่วงน่ะ
มีหยังอ่ะ ของฝากกัน
ผมอยากกินเพื่อนราคานะ
มีหยังอ่ะมาเบิ่งดู
แตงโม
ฮะ
แตงโม
โอ้ป่ายิ้มครับ
เอากูจานกูว่าเขาได้บ่ได้เด้อ
พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศเบิ่งดูบัดนี้
ผู้จัน อันข้ามกันแก้วน่ะได้แล้วเนาะได้ผู้จันข้ามกันแก้วได้เออ
สุดยอดดีบรรยากาศครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สาดเสื้อพี่น้อง ถนนสังครับ เอ้ย แม่เอ้ยบ่ฮ้อนแดดบ่แม่เอ้ย
โอ้ยบ่ฮ้อนแล้วพ่อ ฮ้อนอดเอาอยากเบิ่งแหม
ด้นๆให้เบิ่งแม่นบ่
เออด้นๆเห็นกันเทื่อนึงแหม
โอ้ห้ามย้ายห้ามเคลื่อนห้ามย้ายว่าซั่น โอ้ มื้อแลงคนสิหลายบ่นอนี่นอ
หลายเบิด
ของ งานฟรีเนาะ
อ๋องานฟรีบ่นี่ โอ้งานหยังเขานี่
งานนั่นน่ะฉลอง
ฉลองอันไหน
ฉลองอันเขาหลวงปู่
โอ้
ห้ามเคลื่อนย้าย
ว่าแต่เช้าแล้วมาไม่ผู้มาก่อน
ห้ามย้ายเด้อห้ามย้ายเด้อ
อยู่เช้านี่
ครับ
แบนยกซาฟ้านำเพิ่นอยู่
โอ้ท่านยกโซฟาอยู่บ่
เออองคมนตรีเพิ่นมา
โอ้
เพิ่นสสชยาเพิ่นน่ะนะเพิ่นมาก็เลยพากันไป
ครับ
รับต้อนรับเพิ่นเพิ่นมาแต่สิบุญเรื่องเพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นมายกซาฟ้าแล้วก็ยกจากยกซาฟ้าแล้วมันก็เลยไป แก
ครับ
ไอ้เบิ่งเรื่องกับไผว่างั้นพายุมา
ครับ
ที่แต่ก่อนมื้อนึง
โอ้มื้อนี้กว้างขวางตัวล่ะ
เออกว้างดีแต่ว่าก็ไปยืดใกล้ตู้มันก็ตายเท่านั้นพูดถึงหัวใจก็คือ
คนคือสิหลายอยู่ดอกเนาะ
หลายอยู่ค่ะ ว่าสิมาผูแต่เช้ามื้อนึง
อ๋อ
ว่าสิมาผู้มาปานนี้
ครับ
พาไปรับองค์มนตรีเพิ่นอยู่
ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง 4 โมงแล้ว เพียบรรยากาศสุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย พื้นที่ก็กว้างขวางเสี่ยบี้กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้วห่างหายไป3 มื้อครับ ไปเวียกไปการไปงานมาบ่ได้ลงวัดบางปิงก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC ผู้ที่ติดตามคลิปผู้ที่ติดตามช่องนะครับ มาแล้วครับพี่น้อง อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับเสี่ยบี้หายไปไหนมา
คุณละคำฟังคำโค้งละ
หายไปไหนมา
เด็กข้าวว่าตั้งแต่เช้าเมื่อยก็เศร้าเมื่อยเนี่ยเด้อป้าตุ้ยเด้อ
ผมเป็นหลายซองครับทั้งแอดมินทั้งซองเจ้าของน้ำครับ
เออเมื่อยก็เศร้าแน่อันนี้ก็เมื่อยก็เศร้าแน่สวัสดีครับ อ้ายบ่หลับบ่นอน เออ
นะครับ
เป็นจังได โชคหมานอยู่ตัว
ฮ้อน
โอ้
ฮ้อนนี่ไหนมาฮ้อนข้างฮ้อนเนี่ย
ตั้งตรงวะนี่
บอกตรงวะ
ตรงไหนมันกินเกิงไปทางพุ่น
โอ้ตรงเป๊ะเลยเนี่ยที่เหลือกักนะ
โอ้พื้นที่สุดยอดแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ซองเจ้าของที่6ที่กว่าซองแค่8
สุดยอดเลยครับ กลับมาแล้วเด้อ เสี่ยบี้กลับมาแล้ว บอกฝากบอกต่อกันเนี่ยโดยการกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์มาหลายๆครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นครับ เพราะว่าเสี่ยบี้บ่ได้เฮ็ดคลิป3มื้อ ข้าแต่อยากไปวิวฟังเล่าครับ ฝากกดไลค์นะ กดไลค์ออกไปหลายๆ แล้วก็กดแชร์นำกระหน่ำนำ กระหน่ำออกไปหลายๆ ฮะ
เป็นเสียงานแบบ
เป็นเสียงานหยังมานี่
อ๋อ คือจอดว่าสมัครพนักงานจอดไว้ติ
โอ้ เขาไล่ออกอะดิ
อ๋อ ป๋าไล่ออกแล้ว
เออ เฮ็ดได้มื้อเดียวป๋าก็ไล่ออก
บ่คือบ่
เออ บ่คือ บ่คือเงาะ สู้เงาะบ่ได้ มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้ว ผู้สาวครับ มาแล้ว โอ้ ปูสาดปูเสื่อเด้อ โอ้ ผู้สาวมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ผู้สาวมาแล้ว โอ้ โอ้ ผู้สาวมาแล้ว มาแล้วครับ ผู้สาวเพิ่นมาปูสาดปูเสื่อครับพี่น้องครับ โอ้ มาแล้ว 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 สาดเพิ่นอยู่หม่องใดวะ เฮาสิลักสาดเพิ่นแล่น สาดเพิ่นอยู่หม่องใดวะ ไสล่ะ อีหล่าปูสาดไปไส ฮะ
หาก้อนหินอีกมาทับ
ปูสาดไปหม่องใด อ้ายสิลักสาดแล่นวะ ฮะ ว่าไง บ่ เพราะสิลักสาดเพิ่นแล่น
สิลักสาด
เออ มาด ลักสาดเพิ่นแล่นกันเว้ย พื้นใดล่ะ พื้นนี่บ่ พื้นนี่บ่ของอีหล่านี่ แม่นบ่ เงาะ จัด
บ่แม่นบ่
มานี่ มานี่ เอา เร็ว มานี่ มานี่ เอา มานี่ ฮะ ลื้อสาด ลื้อสาด
ลื้อสาดบ่
ลื้อเลย
โอ้ย อย่าไปหาเรื่องเขาเถอะ
ลื้อ ลื้อเลย ลื้อ ลื้อ นี่พื้นนี่กับพื้นนั่น สองผืน
บ่
เขาว่าไง ไทบ้านพร้าว ห้ามย้ายสาดกันเด้อ ห้ามปูทับพร้อม
เออ
จัด ลื้อเลย
ลื้อเลยบ่
ลื้อ
จัดเลยบ่
จัด นั่นเร็ว อย่าบอกเขาเด้อ ฮะ อย่าบอกเขา ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อน
ผู้ใดนี่ โอ้ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อหน่อย
ครับ แม่งหยังนี่ แม่งหยังนี่
ไปยังไง
สิมาลื้อสาดแม่นบ่
บ่ครับ บ่ลื้อครับ บ่ บ่ บ่ครับ
สิมาลื้อสาดแม่นบ่ เขาถ่ายรูปไว้แล้วได้บางหนึ่งนี่ เขาถ่ายรูปไว้แล้วได้ แน่ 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 เออ อย่า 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 เออ เอา ลื้อ ลื้อ ลื้อ
ลื้อเลยเนาะ
ลื้อ ลื้อ
จัดการเลย
จัด
ไอ้มาหา
ลื้อ ลื้อออก
ไทบ้านลาว
เออ ไทบ้านพร้าว
พร้าว พร้าว บ่แม่นลาว
เออ แม่นครับ ห้ามมาย้ายสาดกันเด้อ ห้ามปูทับพร้อมหมดแล้ว
มื้อแลงถ้าเขาแพ้เงาะต้องย่างมาทั้งพีเด้อ
นี่แล้วขอยางมานี่แล้ว
ซื้อหนีเลย ซื้อลำโพงเลย
อันนี้บ่สาดเมื่อกี้
บ่ขอยางลงนี่แล้ว
สาดพื้นนี่ล่ะ
สาดพื้นนี่แม่นบ่
พี่น้องเห็นบ่หนึ่งนี่เห็นบ่บักเงาะสิย่างมานี่แต่ว่าสิลื้อสาดไปก่อนสิลื้อสาดไปเก็บไปเสื่องไว้
แต่เขาด่าเขาอ่อน
มือเล็กคำหนึ่งเขาเอามาปูไหม
เขาไปตามหาบ่
เออเฮาแต่ป่ายป้งไว้จังซี่กับปักหลักไว้ให้เขา
เอาไว้ให้เต็มผม
เออ เออ เอาละครับบักเงาะมีแผนครับ เอามาติดตามครับพี่น้องครับ ว่าสิเป็นจังไดคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ดันช่องเสี่ยบี้ให้ถึงแสน Subscribe ตอนนี้ 96,000 แล้วครับพี่น้องครับ
จังไดก็เต็มมื้อแลงอ่ะ
เออ
บอกเลยเต็ม
โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ